สพฐ.เตรียมเปิดสอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษปลายปีพร้อมสำรวจอัตราเกษียณบรรจุครูทดแทน ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการกพฐ.เปิดเผยถึงการเตรียมความพร้อมการเกษียณอายุราชการของครูและผู้บริหารโรงเรียนสังกัดสพฐ.ในเดือนกันยายน ซึ่งปีนี้สพฐ.มีครูเกษียณอายุราชการประมาณ 20,000 คน ขณะนี้ได้มอบให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสำรวจและวางแผนว่าโรงเรียนใดมีครูเกษียณจำนวนเท่าไหร่และมีตำแหน่งว่างในสาขาวิชาเอกใดกสจ.จะทำงานร่วมกับเขตพื้นที่พิจารณารับย้ายครูที่ยื่นคำร้องขอย้ายไว้ว่ามีตำแหน่งว่างตรงกับอัตราเกษียณหรือไม่รวมถึงการเรียกจากบัญชีครูผู้ช่วยที่มีการสอบขึ้นบัญชีไว้โดยในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ถ้ามีครูเกษียณจะมีครูใหม่เข้าไปทดแทนทันทีซึ่งจะไม่มีปัญหาการขาดครูอย่างแน่นอนและในส่วนของโรงเรียนขนาดเล็กนั้นไม่สามารถคืนอัตราเกษียณได้เนื่องจากระเบียบของคปร.จะคืนอัตราเกษียณได้ในโรงเรียนที่มีเด็กมากกว่า 120 คนและเป็นโรงเรียนคุณภาพชุมชนหรือโรงเรียนในโครงการพระราชดำริทั้งนี้ได้วางแนวทางแก้ไขปัญหาคือโรงเรียนขนาดเล็กอาจย้ายไปเรียนในโรงเรียนคุณภาพชุมชนใกล้เคียงด้วยการจัดรถรับส่งพร้อมกับการทำความเข้าใจให้แก่ผู้ปกครองรับทราบหรือให้โรงเรียนเปิดสอบพนักงานราชการซึ่งเขตพื้นที่จะต้องบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้อัตราเกษียณอายุราชการที่สพฐ.ได้คืนมาก็จะเตรียมไว้ประมาณ 5,000 อัตราสำหรับกลุ่มครูอัตราจ้างครูกลุ่มพนักงานราชการของสพฐ.ได้มีสิทธิสอบคัดเลือกตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีที่มีความจำเป็นหรือเหตุพิเศษด้วยซึ่งสพฐ.จะเปิดสอบในช่วงต้นปีงบประมาณในเดือนพฤศจิกายนหรือเดือนธันวาคมนี้